ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เช้าแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะคอยดูให้นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครไม่ไหวอะไรยังไงนะคะยกมือบอกได้เลยนะ
อ่า ครับผมอ่ะพี่ๆกำลังมาใจเย็นนะฮะรอแป๊บหนึ่ง
นะคะโอเค รอแป๊บหนึ่งนะคะ
พี่พี่ทีมงานครับผมรบกวนด้านหน้าเวทีด้วยฮะอ่าโอเค
ค่ะ
อีกแป๊บนึงนะฮะความสนุกของเรายังไม่จบอยู่เพียงเท่านี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายาวๆกันไปคืนนี้ต้อนรับกับฮาโลวีนด้วยครบรอบยี่สิบเอ็ดปี Nine Entertain ด้วย
กองกลาง กองกลางแป๊บนึงค่ะโทษที
ใช่แล้วนะคะ
ได้เลยครับ
ยังรอใครอยู่หรือเปล่ามีใครในใจรออยู่อีกไหมคะข้างหน้า
สุดๆไปเลยฮะ
อ่า
โอ้โห
ด้านนี้ด้านนี้ฮะ
นี่ไงเขายังรอกันอยู่เยอะแยะ
อ่า
โอเคนะคะ
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเคลียร์พื้น้ที่แป๊บนึงนะคะ
เอาวันนี ทีมงานจี
ใครนะใครนะ
เอ็มเอ็มมาร่วม ยี่สิบเอ็ด ปี ไนน์ เอ็น เป็นไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าทาง
อ่า
GMMTV อ่ะมาร่วมงาน Happy Birthday ทุกปี
เอออยู่ใน list แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่ที่ว่าปีนั้นจะใครมาบ้างอะไรเงี้ยครับ ปีนี้ก็ได้มาเจอกับทางน้องๆทุกๆคนเลยมาด้วยกันครับ
เออ
GMMTV ใช่ครับ
ครับผม
ก็มา Happy Birthday ครับยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้
ปีใน Entertain ใช่ครับ
รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
รออีกแป๊บนึง
เราเหมือนพี่น้องกันสลองสองปีไปเลยเนาะ
เพราะอย่างที่บอกว่าศิลปินเราเยอะมากๆจริงๆนะฮะ
ใช่
เออมัน
อ่
ค่ะ
มีความผูกพัน
า
อ่านี่นะคะเขากำลังเช็ค
ไหม
อะไรนะ
มีความผูกพันไหมอย่างยาวนาน
โอ้ยแน่นอนครับแน่นอนอย่างยาวนานเรียกว่าผมกับพี่คิดเนี่ย
อย่างยาวนาน
คนเดียวอีกแล้วเขามา
นี่
ใกล้สิบปีละ
นี
ใช่
่
ผมกับพี่คิดเนี่ยใกล้สิบปี ไม่ต้องโหมึงก็แปด
What the heck
<laughs>
อ่า
คือด้วยความที่เราอยู่มานานอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
มีใครมารอหรือว่าเป็นเอฟ
มีซีรีส์เจอกันบ้างเจอกันงานค่ายบ้างงานคอนเสิร์ตรวมใหญ่
ซี นี่นี่นะรู้หรือเปล่าว่าใครถ้าสมมติจะคิดว่าใครจะมามอบความสุขให้ในวันนี้
ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่าเราผูกพันกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบบ้านไลเซอร์ ก็จะแบบว่ามีมีแบบมีการไป
มึ มึ
ไปทัวร์แฟน music fest มีอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มึ มึมึ มึโอ้ยมือหล่นเลยมือหล่นเลย
แต่หลังจากนี้น้องๆ LYKN จะมา Happy Birthday Nine Entertain ทุกปี
ขอบคุณนะฮะ มีคนตอบถูกด้วยนี่นี่
ใช่
ทุกปี
นี่
แล้ว
ทุกปีก็มาทุกปีก็มาทุกปีก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ปี
มา
แค่ LYKN นะ
หน้าคิวไม่ว่างหยิกพี่คิดเลย
เออ
เพิร์ธชิมอนก็จะมาทุกปีเหมือนกัน
นะ ปีหน้าน้องคิวไม่ว่างหยิกพี่คิดเลยนะ
อ่าถ้าน้องคิวไม่ว่างผมขอโทษจริง
รู้แล้วว่าเป็นใคร
ๆ แต่จะพยายามมาให้ได้ทุกปีครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม แต่ว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่ะแล้วฝั่งชิมอนกับพี่เพิร์ธเป็นไงบ้างคะ
ตีกันแป๊บนึงเนาะ
ครับ
นี่รับรองว่า
เออมาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ก็ดีดีใจครับที่ได้มา
รอแป๊บหนึ่งไม่ผิดหวังแน่นอน
Happy Birthday Nine N ครับก็สนุกดีครับแล้วก็ทุกคนร่วมสนุกกับเราครับ
อย่างที่ มา เดากันถูกแล้วแหละ
ถ้ามีโอกาสรอบหน้าก็มาได้อีกนะครับ
นะคะ
อ่า
ใช่ครับผมอ่า
วันนี้เราเห็นโชว์สุดพิเศษจากทุกคนเลยเพลงฮิตเพลงฮอตมาหมด
อ๋อเอาผม shake hand กับเพื่อนอยู่ สวัสดีเพื่อนผมด้วยสิฮะ
แฟนๆร้องตามรู้สึกยังไงบ้างคะ
Everybody ทุกคนฮะสวัสดีเพื่อนผมหน่อยฮะ
ดีใจมากครับก็เรียกว่าทุกเพลงที่เราทำอะไรเงี้ยเรามีส่วนร่วมในทุกทุก process เลยอะไรเงี้ยพอ
อ่าทุกคนเงียบหมดเลยไม่มีใครคุยกับเพื่อนผมเลย สวัสดีนะฮะอ่าเพื่อนก็บอกว่าสวัสดีครับผม
มันได้ถูกปล่อยออกไปได้มีคนฟังแล้วก็แบบแฟนๆ
ไปเพื่อนเอออะไร ครับเอ
ให้ผลการตอบรับอย่างดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆว่ามันก็เป็นเอ่องานที่เป็นแบบส่วนหนึ่งของเรา
อ อ่ะรออีกแป๊บเดียว ใช่มีคนเล่นเพราะทุกคนยังไหวอยู่ยังไหวอยู่หรือเปล่า
ใช่และที่สำคัญคือเพลงใหม่ของน้องๆ LYKN เพิ่งออก
ใช่
ก็มีคนร้องตามไปแล้ว
เขามาเล่นที่นี่ที่แรกเลยนะใช่ไหม
ถ้ารออีกห้านาทีไหวหรือเปล่า
ใช่ครับผม
เล่นที่นี่ที่แรกให้กับ Nine Entertain เลย
ไหวนะ
พูดถึงเพลงใหม่เราหน่อยเป็นไง
เอ
ครับผมก็เพลงซิงเกิลสามของ LYKN นะครับแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries ครับที่เอ่อที่เห็นไปเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นแสดงก่อนด้วยนะครับ
อคืนนี้ยาวๆอยู่แล้ว
เพราะว่าเพลงจริงๆจะปล่อยในวันพรุ่งนี้ครับ
ข้างหลังเนี่ยก็บอกว่ามีศิลปิน
อ่าเพลงพิเศษมากสำหรับ Nine Entertain เลย
รอมามอบความสุขให้กับทุกคนอีกเพียบ
ทำไมถึงเลือกโชว์นายเอ็นที่แรกคะ
ง่ายมากเลยครับ ก็เป็นของขวัญ Happy Birthday ให้กับ
ครับ
Nine Entertainment
เพียบเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขึ้น
นี่ศิลปินของเราเยอะมากจริงๆแล้ว What the Duck เนี่ยจริงๆเมื่อ
เอออ่ะเดี๋ยวอยากให้ทุกคน Happy Birthday อีกรอบหนึ่ง
อ่าเอาก่อนเลยครับน้อง
กี้มีบอกแล้วนะฮะขึ้น
ก็อยากจะ Happy Birthday Nine Entertain นะครับ
ต้นด้วย
อายุยี่สิบเอ็ดปีเนาะก็อยากจะให้ทั้งทีมงาน Nine Entertain แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับมีความสุขมากๆแล้วครับ
M น่ารู้อยู่แล้ว แต่ว่านอกจาก M ก็ยังมีอีกหนึ่งตัวอักษร
แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้สมหวัง
อันน่า
แล้วก็ Nine Entertain อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลย
Y เอ๊ะ เดี๋ยวบอกเขารู้อยู่แล้ว
ครับผมก็ Happy Birthday ครับ ขอให้พี่ๆทีมงานทุกๆคนรวมถึงแฟนๆของ Nine Entertain ด้วย
เขารู้อยู่แล้วเออ
มีความสุขตลอดทั้งปีเลย
ครับผม
รอดูคอนเทนต์ดีๆจาก Nine Entertain อยู่นะครับผมขอให้มีความสุขครับ
ครับ ก็ขอให้ทีมงานทุกคนนะครับทำงานอย่างเอ่อ happy นะครับคิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาทำงานอย่างไม่มีอุปสรรคนะครับผมสู้ๆครับ
กันแบบ full band เต็มที่รับรองว่ามันแน่นอน
ครับผมก็ Happy Birthday นะครับนายเอ็นนะครับ ถ้ามีโอกาสรอบหน้าพวกเรา GMMTV ก็จะมาอีกครับผมขอบคุณครับ
อ่า
ครับผมก็ Happy Birthday นายเอ็นนะครับ ขอให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ
ครับช่วงนี้ที่รออยู่เนี่ยจริงๆหลายคนถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว ลงรูปศิลปินลงรูปความประทับใจในงานครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี Nine Entertain ของเรา อย่าลืมติดแฮชแท็กนะฮะเก้า E N
อ่าตรงกลางตรงกลางเลยตรงกลางเลย
โอ้โห
T B D
แหวกกันไปไหมครับครับผม
สองหนึ่ง T H อ่า first อ่า
ครับ
T H อ่า
ก็รู้สึก
อ่า T H
ใจหายนะ เร็วมากๆครับ
อ่า
เดินทางกันมาถึง
B D สองหนึ่ง
สิบสองอี พี แล้วครับอี พีสุดท้ายแล้วก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับวันศุกร์นี้นะครับผมสามารถมาดูกันได้นะครับใน
T H อ้าว first เหรอ S T นะไม่ใช่
เห็น
T H
Last Romance
เห็นว่าบัตรโซเอาแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
นะโอเค S T นะ
โอ้ยรู้สึก
โอเค ลงรูปอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะฮะ
ดีใจมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้เดินต่อไปกันเรื่อยๆครับ
ครับ
จะมีโชว์พิเศษอะไรฝากแฟนๆไหมฮะ
มีโชว์เยอะมากเลยครับผม ก็มีทั้งคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับ
อ่า
มีโชว์อย่างหลาย
ใช
ๆ คนด้วยครับ
่
เห็นบอกว่าปล่อยเพลงคนละเพลงเลยจะได้เอาไปใช้ไหมฮะ
นะครับผม
พิธีกรแม่คุณโอ้โหถามเก่งมาก
ครับ
ตั้งแต่เป็นพิธีกรเนี่ย
อ่ะ
ขยันชมขึ้นเยอะ
ครับ
มีไหมมีไหมเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาคิดว่าจะได้ฟังไหมที่งาน
แน่นอนนะ แต่ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องไปไปไปดูกันที่งาน
ครับผม
Final อี พี Fan Meeting ครับ
ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
นี่เห็นไหมผมบอกแล้วพอว่าดับปุ๊บมามามาครับทุกคน
อ๋อ ครับ ก็รู้สึกตื่นตื่นเต้นครับ
อ่า
แล้วก็ดีใจที่จะได้ไปไปเจอแฟนๆเวียดนามนะครับ เพราะว่าก็
นี
หายไปไป่นานมากๆกับแฟนๆเวียดนามก็ดีใจที่ได้
ใช่ครับ
Your mood นะครับผม
กลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็
เขากำลัง set up กันอยู่นะฮะพี่ครับผมที่ set up กันอยู่มีหรือต้องการมือเพิ่มไหมฮะ
ก็ดีใจมากๆนะครับผมก็ยังไงก็อยากจะฝากแฟนๆนะครับ ติดตามพวกเราสองคนนะครับผมแล้วก็รวมๆถึงน้องๆแล้วก็พี่ๆด้วยครับผม
โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผม
ครับครับครับ
อ่ามึง
อ่าไปไปไป
ครับ
เอาตรงกลางตรงกลาง
Three
ไปไป
ตรงกลาง
what the duck
มึงเอาไปริมเลย
อ่าน้องผมง่วงนิดหน่อยฮะครับผม
เป็นไงนะคะพิธีกรวันนี้
อ๋อครับผมวันนี้มาร้องเพลงครับใช่ครับ
ใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเพลงคืนนี้ออกใหม่ครับเพิ่งปล่อยมาเลยก็เป็นเพลงที่เขียนกันกับเพื่อนทำกันเองครับทำกันสองคนใช่ครับผมก็ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วไงก็ฝากเอ็นดูเพลงนี้ด้วยนะครับผม
ถามถึงที่มาที่ไป inspiration สำหรับเพลงนี้หน่อยค่ะ
อ่า inspiration ง่ายมากเลยครับแค่รู้สึกว่า
เหงา
อ่าแล้ว
ว่าง
แล้วก็รู้สึกว่าโตแล้วที่เราจะแบบว่าชวนเพื่อนออกไป hang out บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเพลงนี้มันตอบโจทย์เผื่อว่าใครอยากจะชวนใครไปเที่ยวก็ส่งเพลงนี้ได้เลยครับ ก็จริงๆ น้องๆ วงมินดี้อะครับเขาคิดท่าเต้นไว้ให้แล้ว อยู่ใน TikTok ยังไงก็ไป cover กันได้เลยครับผมใช่ครับ
ครับ ครับ ครับก็อัลบั้มเต็มใกล้ปล่อยแล้วครับ ใกล้ปล่อยแล้วครับผม ครับ แล้วเอ่อฝากคอนเสิร์ตปีหน้าด้วยครับเอ้ โหพี่เอก็อยู่ตรงนี้เลย
Born to Be คอนเสิร์ต
บอลดูเบลคอนเสิร์ตครับ
ปีหน้าเจอกันแน่นอน
ปีหน้าเจอกันครับ ธันเดอร์โดมครับ ฝาก LYKN ต่อเลยครับ
ฝากเพลงฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
ฝากเพลงฝากเพลงฝากเพลง
ฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
เพลงใหม่ครับเพลงใหม่เพลงใหม่ฝากเพลงใหม่หน่อย
ครับ
ฝากเพลงเลยฝากเพลงเลย
อะไร
โอเคครับผมก็สำหรับเพลงใหม่ LYKN นะครับ ก็
No worries มาแอบรักไม่ทำให้ใครตายนะครับ
ได้ตายนะ
ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ปล่อยเพลงนี้ออกไปเนาะตอนเที่ยงครึ่งนะครับ ก็อยากไปให้รับชมกันได้ทุกคนที่ช่อง YouTube Riser Music นะครับผม
ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้ปล่อยเป็น short film ของเพลงนี้มาเรียบที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ YouTube Riser Music เหมือนกันครับผม เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้แสดงหนังสั้นด้วยก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
นางเอก พี่เบกกี้รีเบคก้าอาร์มสตรอง
อ่าเด้
บอกได้เลยว่า
ชื่อเต็มเลย
ผมให้เป็น the แบกเลย
เริ่มแบบของเรื่องนี้
the แบกของซีรีส์เลยครับผมก็เออพี่เขาเก่งมากเลยครับแล้วก็เป็นเขา professional มากเลยครับ แล้วก็ได้ทำงานด้วยก็สนุกด้วยครับ อาจจะเป็นเพราะอายุไล่เลี่ยกันด้วยครับ แล้วก็สนุกมากสนุกมากครับผม friendly มากเลยครับผมน่ารักมาก
friendly มากพี่ friendly มาก ขอบคุณคร
ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณนะครับ
ับ
ขอบคุณครับ